สวัสดีครับ พบกับช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดกันอีกครั้งนะครับ โดยผมสุระนวลประดิษฐ์นะครับ EP นี้เราจะมาคุยกันเรื่องหยุดเดี๋ยวนี้ 7 นิสัยไม่ดีที่จะทำให้คุณต้องเสียใจในภายหลังนะครับ 1. เลิกใช้อินเทอร์เน็ตอย่างไม่มีวินัย ไม่ว่าคุณจะทำอะไรบนอินเทอร์เน็ต ไม่ว่าจะเป็นการดูวิดีโอหมาแมวทำตลก อ่านโพสต์และก็คอมเมนต์เรื่องดราม่า ติดตามชีวิตของคนอื่น เลื่อนดู TikTok หรือว่าจะเล่นเกมออนไลน์ หรือว่าดูซีรีส์อย่างไม่บันยะบันยัง สิ่งเหล่านี้ล้วนกินทรัพยากรที่มีค่า แล้วก็ไม่สามารถที่จะทดแทนได้มากที่สุดทั้งหมดของคุณไป นั่นก็คือเวลา แล้วมันก็ยังกินรวมไปถึงพลังในการใช้ชีวิตของคุณอีกด้วยนะครับ ในยุคนี้ข้อมูลไม่ใช่เรื่องที่หายากอีกต่อไป แต่ว่าความสนใจของคุณนั้นมีค่ามากเกินกว่าจะเอาไปทิ้งกับคอนเทนต์มากมาย ที่ไม่ได้สร้างคุณค่าอะไรกลับมา ให้เทียบเท่ากับเวลาที่คุณได้เสียไปนะครับ ปัญหาที่แท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ในคอนเทนต์หรือว่าเนื้อหาที่มันแย่เมื่อมันเทียบกับเนื้อหาที่ดีนะครับ แต่ว่าปัญหาจะอยู่ที่การขาดความตั้งใจ และก็ไม่กำหนดขอบเขตให้เหมาะสมนะครับ แม้แต่การฟัง การดู การอ่านในคอนเทนต์คุณภาพสูง แต่ว่าทำอย่างไม่มีระเบียบวินัย ก็อาจจะทำให้คุณสับสน เสียสมาธิ และก็รู้สึกเครียดได้อย่างที่คุณไม่รู้ตัวนะครับ ลองนึกถึงการดื่มน้ำมากเกินไป น้ำเป็นสิ่งสำคัญ และก็เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับร่างกาย แต่ว่าถ้าคุณดื่มมากเกินไปในเวลาที่ไม่เหมาะสม ก็จะทำให้ร่างกายเกิดอันตรายได้นะครับ คุณจะต้องจัดระเบียบการบริโภคทางดิจิทัลของคุณอย่างมีวินัยนะครับ จัดระเบียบให้พอๆกับงบประมาณทางการเงินของคุณ จัดสรรเวลาในแต่ละวันให้จำเพาะเจาะจงสำหรับการทำงาน พักผ่อน และก็ความบันเทิง ลองใช้แอปเตือนการใช้งานอินเทอร์เน็ต หรือว่าแอปที่แจ้งเวลาที่คุณอยู่หน้าจอให้มันคอยบอกคุณก็ได้นะครับ มันอาจจะช่วยได้ อย่าให้โทรศัพท์ของคุณอยู่ติดกับตัวคุณตลอดเวลา เรียนรู้ที่จะฝึกฝนการนั่งนิ่งๆ โฟกัสกับงานทีละอย่าง โดยไม่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดๆไถๆเลื่อนหน้าจอไปเรื่อยๆนะครับ ให้เรียกคืนพลังแห่งการควบคุมสมาธิของคุณกลับคืนมา เพราะว่าถ้าคุณไม่ทำแบบนั้น อัลกอริทึมที่ถูกออกแบบมาอย่างฉลาดมากๆ แล้วก็เข้าใจจิตวิทยามนุษย์อย่างดี ก็จะเข้ามาควบคุมสมองของคุณนะครับ แล้วก็เปลี่ยนคุณให้กลายเป็นประโยชน์ของคนอื่นที่ไม่ใช่ของคุณแทนนะครับ อินเทอร์เน็ตเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพมาก แต่ว่าเป็นเครื่องมือที่ถ้าหากว่าไม่ได้รับการดูแลอย่างดี แล้วก็ไม่เข้าใจวิธีการใช้งานที่ถูกต้อง มันก็จะกลายเป็นอาวุธที่ต่อต้านศักยภาพของคุณนะครับ 2. หยุดนั่งในท่าทางที่ไม่เหมาะสมนะครับ ไม่ว่าคุณจะกำลังเรียนหนังสือ กำลังทำงาน กำลังเล่นเกม กำลังอ่านหนังสือ หรือว่าเพียงแค่พักผ่อนธรรมดา ท่าทางของคุณนั้นจะส่งผลโดยตรงต่อความคิด ความรู้สึก แล้วก็ระยะเวลาที่คุณสามารถที่จะรักษาพลังงานเพื่อการสร้างผลงานของคุณนะครับ ท่าทางที่ไม่ถูกต้องนั้นไม่เพียงแต่จะทำให้คุณปวดหลัง ปวดแขน หรือว่ารู้สึกตึงที่คอ หรือว่าตามจุดต่างๆเท่านั้น แต่ว่ามันยังทำให้ความชัดเจนทางจิตใจ ความมั่นใจ หรือแม้กระทั่งสุขภาพในระยะยาวของคุณนั้นมีปัญหาอีกด้วยครับ เมื่อคุณนั่งโดยที่กระดูกสันหลังคด หรือว่าคอยื่นไปข้างหน้า กล้ามเนื้อกระบังลมก็จะถูกกดทับ แล้วก็หายใจเข้าลึกๆได้น้อยลง สมองของคุณก็จะได้รับออกซิเจนน้อยลงทำให้เกิดความเหนื่อยล้า รู้สึกเฉื่อยชา และก็บางครั้งอาจจะทำให้เกิดความวิตกกังวลได้นะครับ นอกจากนี้เมื่อกระดูกสันหลังเคลื่อน ไหล่ตึง และก็ช่วงสะโพกนั้นสั้นลง ร่างกายก็จะลืมวิธีการทำงานให้เหมาะสมไปในที่สุด เมื่อเวลาผ่านไปก็จะส่งผลให้เกิดความเหนื่อยล้าเรื้อรัง มีสมาธิไม่ดี ปวดกล้ามเนื้อ หรือแม้แต่ความอ่อนล้าทางอารมณ์นะครับ การวางตัวตรงและแข็งแรงไม่ได้หมายถึงการทำตัวให้ดูแข็งกระด้างหรือว่าไม่อ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นสัญญาณไปยังร่างกายและก็สมองของคุณว่าคุณตื่นตัว คุณมีสติและก็คุณพร้อมเสมอ คุณจะแสดงออกถึงตัวเองที่แตกต่างออกไปเมื่อคุณนั่งและก็ยืนแบบตัวตรงนะครับ ดังนั้นจงทำให้การแก้ไขท่าทางให้ถูกต้องนั้นเป็นเหมือนพิธีกรรมที่คุณไม่สามารถต่อรองได้ หาเก้าอี้ที่เหมาะสมกับสรีระของตัวคุณเอง ปรับจอภาพให้อยู่ในระดับสายตาพอดี ยืดเส้นยืดสายทุก 45 นาที ฝึกโยคะหรือว่าฝึกความแข็งแรงเพื่อแก้ไขความไม่สมดุลของกล้ามเนื้อของคุณนะครับ อย่างนี้เป็นต้น ตัวตนในอนาคตของคุณที่ไม่ต้องไปผ่าตัด ไม่มีความตึงเครียดหรือว่าความเจ็บปวด หรือว่าการไม่สามารถที่จะเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ ในอนาคตจะขอบคุณคุณทุกวันนะครับ ข้อ 3 หยุดซ่อนตัวจากปัญหาของคุณ คนส่วนใหญ่กลัวปัญหาของตัวเอง พวกเขากลัวความเจ็บปวดและความไม่สบายใจที่เกิดจากการเผชิญหน้ากับปัญหาของตัวเองนะครับ นี่เป็นเหตุผลหนึ่งว่าทำไมเมื่อชีวิตเต็มไปด้วยเรื่องหนักใจ ผู้คนจึงวิ่งหนี บางคนก็ทำเป็นไม่ยอมรับความจริง บางคนก็โยนความผิดไปให้กับคนอื่น บางคนก็ไปเล่นเกม บางคนก็ไปดื่มแอลกอฮอล์ บางคนก็นอนมากเกินไป บางคนก็ดูทีวีหรือว่าดูซีรีส์ติดต่อกันเป็นเวลานานหลายชั่วโมง หรือว่าบางคนก็กินขนมแบบจุบจิบไม่รู้จบนะครับ พฤติกรรมเหล่านี้ทำให้คนเรารู้สึกโล่งใจ สามารถที่จะรู้สึกเหมือนหลบจากปัญหาได้ชั่วครั้งชั่วคราวนะครับ หรือดูเหมือนว่ามีอะไรให้ทำอยู่ตลอดเวลาไม่เคยว่างเลย แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วพฤติกรรมเหล่านี้เพียงแค่ทำให้คนนั้นรู้สึกดีขึ้นชั่วคราว มันไม่ใช่การรักษาให้หายอย่างถาวรนะครับ ยิ่งคุณหลีกหนีปัญหามากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งไร้พลังมากขึ้นเท่านั้น คุณกำลังสอนสมองของคุณเอง แล้วก็คุณกำลังบอกกับตัวเองว่า ฉันรับมือกับสิ่งนี้ไม่ได้ ฉันจึงหนีมัน แล้วคุณก็จะค่อยๆสูญเสียความมั่นใจ สูญเสียความสามารถในการแก้ปัญหา ในการเผชิญหน้าหรือว่าอดทนต่อสิ่งใดๆนะครับ สิ่งเหล่านี้มันจะสร้างวงจรอันตรายที่จะนำคุณไปสู่การหลีกเลี่ยงปัญหาแบบเรื้อรัง ในที่สุดคุณก็จะกลายเป็นคนที่เสพติดการหนีปัญหานะครับ เมื่อคุณไม่เผชิญหน้ากับความเจ็บปวด ความเจ็บปวดก็จะไม่หายไป แต่ว่ามันจะยิ่งรุนแรงขึ้นเรื่อยๆแบบลับๆนะครับ ความเจ็บปวดแสดงออกมาในรูปของภาวะซึมเศร้า ความไม่มั่นคง ความสัมพันธ์ที่ล้มเหลว การตัดสินใจที่ผิดพลาด และความเจ็บป่วยทางด้านร่างกายหลายด้านนะครับ และน่าเสียดายที่คนเรามักจะรู้สึกดีกับการหลีกเลี่ยงปัญหานะครับ พวกเขามักจะบอกตัวเองว่าฉันดูแลตัวเองได้ดี ฉันเลยไม่เจอกับปัญหา แต่ว่าความจริงก็คือการรักษาที่แท้จริงนั้นมาจากการเผชิญหน้ากับปัญหา แล้วก็แก้ไขมันที่ต้นเหตุ หรือว่าแก้ไขด้วยวิธีการที่ถูกต้อง ไม่ใช่การหลบหนีไปชั่วครั้งชั่วคราวนะครับ คุณต้องกล้าที่จะนั่งไตร่ตรองจริงๆกับความไม่สบายใจของคุณ ไม่ว่าจะเป็นการเลิกรา วิกฤตทางการเงิน ปัญหาสุขภาพ หรือว่าอดีตที่เลวร้ายของตัวเองนะครับ จงมองเข้าไปในดวงตาของตัวเองในกระจก จดบันทึกเกี่ยวกับมัน แยกปัญหา คิดค้นวิธีการแก้ไข หรือถ้าจำเป็นก็เข้ารับการบำบัดนะครับ พูดคุยกับคนที่ฉลาด หรือว่าทำสำเร็จมาก่อนในเรื่องที่คุณทำอยู่ ทำสมาธิหรือว่าอะไรอย่างอื่น แต่ว่าต้องไม่วิ่งหนี ไม่ต้องหลบ เพราะว่าเมื่อคุณเผชิญหน้ากับมัน คุณก็จะปลดปล่อยตัวเองได้ง่าย แล้วก็เร็วขึ้น ความเจ็บปวดเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการของชีวิต มันคือหลักฐานว่าคุณกำลังเติบโตนะครับ สำหรับคุณผู้ฟังที่ฟัง EP นี้แล้วสนใจอยากจะอ่านเวอร์ชั่นที่เป็นบทความที่ใช้ทำสคริปต์ของ EP นี้ในรูปแบบของไฟล์ PDF หรือว่ารูปแบบของไฟล์ Ebook ทั่วไปนะครับ ก็สามารถที่จะขอไฟล์ PDF ไปอ่านได้ฟรีนะครับ โดยดูวิธีการขอไฟล์ได้จากคำอธิบายคลิปที่แจ้งเอาไว้ด้านล่างนะครับ ข้อ 4 การละเลยหรือว่าไม่ออกกำลังกายนะครับ คุณไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายได้เหมือนนักกีฬาอาชีพ หรือว่าเหมือนกับการเตรียมตัวไปแข่งขันในรายการอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ว่าคุณต้องเคลื่อนไหวร่างกายราวกับว่าชีวิตของคุณนั้นขึ้นอยู่กับมัน เพราะว่าความเป็นจริงแล้วชีวิตของคุณก็ขึ้นอยู่กับมันนั่นแหละครับ การใช้ชีวิตแบบวนๆซ้ำๆในแต่ละวันที่ผู้คนพยายามที่จะหาเหตุผลมาเข้าข้างตัวเองว่ายุ่งมากจนไม่มีเวลาออกกำลังกาย มันกำลังทำลายชีวิตของคุณไปอย่างเงียบๆมากกว่าที่คนส่วนใหญ่จะรู้ตัวนะครับ การออกกำลังกายไม่ใช่แค่เรื่องของความสวยงาม หรือว่าการดูดีภายนอกเท่านั้น แต่ว่ามันยังเกี่ยวกับความมั่นคงทางจิตใจ แล้วก็อารมณ์ของคุณอีกด้วยนะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายมันจะช่วยเพิ่มเซโรโทนิน ช่วยเพิ่มโดปามีน และก็ให้หลั่งเอนโดรฟินได้ดีขึ้น ซึ่งมันจะช่วยลดความวิตกกังวล ทำให้อารมณ์ดีขึ้น ทำให้จิตใจแจ่มใสขึ้น และก็ปรับปรุงความจำของคุณให้ดีขึ้น การออกกำลังกายช่วยกระตุ้นการทำงานของสมอง คุณกำลังละเลยการออกกำลังกายอยู่ใช่หรือไม่ ถ้าใช่ก็เท่ากับว่าคุณกำลังละเลยเครื่องมือที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างหนึ่งในการต่อสู้กับภาวะซึมเศร้า ภาวะสมองล้า หรือแม้แต่โรคเรื้อรังทางร่างกายอีกหลายโรคนะครับ ผู้คนมักจะพูดว่าฉันไม่มีเวลาออกกำลังกาย ฉันยุ่งมาก แต่ว่าความจริงก็คือ คุณไม่มีเวลาที่จะไม่ออกกำลังกายต่างหาก คุณต้องออกกำลังกาย ไม่มีข้อแก้ตัว ถ้าคุณยุ่งเกินกว่าจะดูแลสุขภาพในวันนี้ คุณอาจจะต้องใช้เวลาหลายปีในการจัดการกับความเจ็บป่วยที่จะตามมาในภายหลังนะครับ และเมื่อร่างกายของคุณพังทลายลง ทุกอย่างในชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะเป็นความฝัน งาน ความสัมพันธ์ หรือว่าเงินที่คุณหาได้เยอะๆในตอนนี้ ก็จะได้รับผลกระทบในแง่ลบไปด้วยนะครับ เริ่มต้นจากสิ่งเล็กน้อย เช่นเดินสัก10นาที ยืดเส้นยืดสาย 5 นาทีหลังตื่นนอน กระโดดตบไปด้วยในระหว่างที่ดูซีรีส์ก็ยังดีกว่าที่จะนั่งอยู่กับที่ตลอดเวลานะครับ จงทำให้การออกกำลังกายเป็นเรื่องง่ายจนไม่มีข้อแก้ตัว เมื่อเวลาผ่านไปการออกกำลังกายก็จะกลายเป็นนิสัย แล้วนิสัยนั้นก็จะกลายเป็นรากฐานของชีวิตที่คุณรู้สึกมีชีวิตชีวา ไม่ใช่แค่การอยู่ได้ในแต่ละวันไปวันหนึ่งๆนะครับ ข้อ 5 หยุดไล่ตามเพศตรงข้าม คำโกหกคำโตที่ใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งที่เรามักจะได้ยินก็คือชีวิตคุณจะไม่สมบูรณ์ถ้าขาดคนอื่นความเชื่อนี้ทำให้ผู้คนจำนวนมากต้องดิ้นรนหาการยอมรับความสนใจหรือว่าความโรแมนติกแบบหนุ่มสาวอย่างสิ้นหวังนะครับแม้ว่าจะเป็นพิษเป็นภัยหรือว่าถูกบังคับก็ตามแต่ว่าความจริงก็คือคุณนั้นสมบูรณ์แบบในตัวเองอยู่แล้วคุณไม่จำเป็นต้องมีคู่ครองเพื่อที่จะมีความสุขคุณไม่จำเป็นต้องมีใครมาเติมเต็มชีวิตให้คุณคนที่มีความสุขที่สุดก็คือคนที่รู้จักวิธีอยู่กับตัวเองอย่างสงบสุข นั่นไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องปฏิเสธคนอื่นปฏิเสธความรักหรือว่าปฏิเสธการมีคู่ครองแต่ว่าคุณต้องหยุดทำให้ความรักเป็นศูนย์กลางจักรวาลของชีวิตคุณนะครับหยุดการให้ความรักจากคนอื่นเป็นเพียงสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจเพียงอย่างเดียวที่คุณมีความรักควรจะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นไม่ใช่คุณถูกกำหนดนิยามจากความรักที่คนอื่นจะมีให้คุณนะครับ เมื่อคุณไล่ตามความรักด้วยความสิ้นหวังคุณก็เท่ากับผลักไสความรักออกไปคุณจะสูญเสียความเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณ คุณยอมให้คนอื่นแสดงการไม่เคารพต่อคุณคุณหล่อหลอมตัวเองให้เข้ากับความต้องการของคนอื่นนั่นไม่ใช่ความรักแต่เป็นการรับใช้ทางอารมณ์ ยิ่งคุณไล่ตามคนอื่นเพียงเพื่อหลีกเลี่ยงความเหงาคุณก็จะยิ่งทิ้งความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นเท่านั้นนะครับเปลี่ยนพลังงานนั้นเข้าไปในตัวเองนะครับสร้างความฝันของคุณเดินบนเส้นทางที่คุณคิดว่าเป็นตัวของตัวเองเรียนรู้ทักษะใหม่ๆค้นพบสิ่งที่ทำให้คุณเปล่งประกายยิ่งคุณรู้สึกสมบูรณ์เมื่ออยู่คนเดียวมากเท่าไหร่คุณก็จะยิ่งดึงดูดใจคู่ครองที่เหมาะสมกับคุณมากขึ้นเท่านั้นคุณจะดึงดูดคนที่เห็นคุณค่าในตัวของคุณเข้ามาไม่ใช่คนที่จะเข้ามาใช้ประโยชน์จากคุณนะครับ ในระหว่างที่ยังไม่มีคนคนนั้นเข้ามาก็ให้ยินดีกับการอยู่คนเดียวของคุณมันไม่ใช่ความว่างเปล่าแต่ว่ามันเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คุณจะได้สร้างตัวตนสร้างวิสัยทัศน์และก็มาตรฐานของคุณเองนะครับ ข้อ 6 เลิกกินอาหารขยะ ถ้าคุณมีรถหรูราคา10ล้านบาทคุณจะใส่น้ำมันอะไรก็ได้ที่ราคาถูกที่สุดหรือว่าหาได้ง่ายที่สุดแล้วก็ใส่น้ำมันเครื่องเกรดที่แย่ที่สุดให้กับมันหรือไม่เชื่อได้เลยว่าคุณจะไม่เอาน้ำมันราคาถูกมาใส่รถราคาแพงของคุณอย่างแน่นอนแล้วทำไมคุณถึงปฏิบัติต่อร่างกายของคุณซึ่งมีค่ามากกว่ารถอย่างเทียบกันไม่ได้ด้วยการใส่อะไรแย่ๆเกรดต่ำๆลงไปในตัวคุณตลอดเวลา คุณคาดหวังอะไรจากร่างกายของคุณคุณถึงได้ทำกับมันอย่างนั้นอาหารขยะเป็นพิษในยุคใหม่ที่บรรจุในบรรจุภัณฑ์ที่สวยงามอาหารขยะได้รับการออกแบบทางเคมีให้กลายเป็นสิ่งที่เสพติดแบบเนียนๆและก็ถูกกฎหมายนะครับมันจะกระตุ้นสมองของคุณด้วยโดพามีนที่พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วทำให้ร่างกายของคุณขาดสารอาหารที่จำเป็นจริงๆมันไม่ใช่อาหารหรอกครับมันเป็นแค่ขยะพิษที่มีกลิ่นและก็รสชาติที่ถูกใจผู้คนเท่านั้นแล้วมันจะสะสมพิษไว้ในร่างกายของคุณอย่างเงียบๆและมันจะทำร้ายคุณในระยะยาว มันฝรั่งทอดน้ำอัดลมขนมแปรรูปเนื้อสัตว์ที่ผ่านการแปรรูปจนจำสภาพเดิมไม่ได้อย่างเช่นไส้กรอกหรือว่าเบอร์เกอร์ที่คุณซื้อจากร้านฟาสต์ฟู้ด ทุกถุงหรือว่าทุกชิ้นอาจจะดูไม่เป็นอันตรายที่กินแล้วล้มป่วยลงหรือว่าตายในตอนนั้นเลยแต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปมันก็จะเพิ่มอันตรายมากขึ้นต่อร่างกายของคุณ มันจะไปอุดตันหลอดเลือดแล้วก็ทำให้ลำไส้ของคุณอักเสบมันทำให้ผิวของคุณหยาบกระด้างทำให้อารมณ์ของคุณย่ำแย่ทำให้พลังงานของคุณหายไปแล้วก็ที่แย่ที่สุดก็คือมันทำให้การทำงานของร่างกายผิดปกติแต่ว่าดูเป็นเรื่องธรรมดาจนกระทั่งคุณจำไม่ได้อีกต่อไปว่าความรู้สึกดีๆและความรู้สึกที่แจ่มใสนั้นเป็นอย่างไรดังนั้นจงเติมเชื้อเพลิงให้ร่างกายของคุณในแบบที่ธรรมชาติได้กำหนดเอาไว้อาหารหลักที่คุณกินและก็สารอาหารอย่างน้อย 80% ของปริมาณในการบริโภคแต่ละวันของคุณนั้นควรมาจากแหล่งที่เป็นอาหารจริงๆอย่างเช่นผักผลไม้ธัญพืชพืชตระกูลถั่วโปรตีนไม่ติดมัน ถ้าคุณไม่ใช่สายสุขภาพแท้ๆคุณอาจจะยอมให้สัก 20% ที่เหลือมีไว้เพื่อกินอะไรที่เป็นการสร้างความเพลิดเพลินแต่ว่าไม่ใช่การกินเพื่อเป็นอาหารหลักของคุณนะครับ อาหารทุกคำที่คุณกินเข้าไปก็คือการที่คุณเองใส่คะแนนโหวตให้กับร่างกายของคุณที่จะใช้ชีวิตในวันพรุ่งนี้และปีต่อๆไปว่ามันจะดีหรือแย่ มันขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณกินเข้าไปดังนั้นจงเลือกอย่างชาญฉลาดด้วยตัวเองนะครับ ข้อ 7 หยุดคิดว่าคนอื่นจะคิดอย่างไรกับคุณ มีความย้อนแย้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งในชีวิตของคนเรานั่นก็คือคุณจะเป็นอิสระทันทีที่คุณรู้ว่าไม่มีใครคิดถึงคุณในแบบที่คุณคิดว่าพวกเขาคิดกับคุณนะครับ คนเราใช้ชีวิตเรากับว่าเราเป็นคนสำคัญที่สุดในชีวิตของคนอื่น ที่เราต้องถูกพวกเขาเฝ้ามองเฝ้าจับจ้องสังเกตและก็ตัดสินเราอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วคนส่วนใหญ่นั้นยุ่งเกินไปกับการกังวลเกี่ยวกับปัญหาส่วนตัวของพวกเขาเองพวกเขาไม่ได้สนใจอะไรคุณขนาดนั้นคุณคิดไปเองทั้งนั้นพวกเขาไม่รู้ไม่สนใจเรื่องราวของคุณพวกเขาไม่ได้หาอาหารให้คุณกิน พวกเขาไม่ได้จ่ายเงินให้กับใบแจ้งหนี้ของคุณพวกเขาไม่ได้ใช้ชีวิตของคุณพวกเขาใช้ชีวิตของตัวเองแล้วทำไมคุณต้องให้พวกเขาควบคุมความคิดและการกระทำของคุณล่ะ เมื่อคุณหมกมุ่นอยู่กับความคิดเห็นของคนอื่นคุณก็จะกลายเป็นทาสของพวกคนนักวิจารณ์ในจินตนาการของตัวเองคุณคิดผิดเกี่ยวกับความฝันของคุณ คุณปิดปากเงียบไม่กล้าพูดถึงสิ่งที่ตัวเองต้องการ และคุณใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองชอบน้อยลงเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการถูกตำหนิ การวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าการตัดสินจากคนอื่น ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณคิดไปเองทั้งนั้นนั่นไม่ใช่การใช้ชีวิตนั่นคือการแสดงโชว์ให้คนอื่นดูนะครับ คุณอยากใส่เสื้อผ้าที่ดูแปลกออกไปหรือไม่ก็ทำเลยคุณอยากเริ่มต้นธุรกิจคุณอยากย้ายงานคุณอยากย้ายที่อยู่คุณก็ทำเลยคุณอยากเรียนรู้ทักษะใหม่ๆแต่ว่าคุณอายุ40ปีแล้วก็ทำเลยปล่อยให้ผู้คนงงไปหัวเราะไปปล่อยให้พวกเขาสงสัยไปนั่นคือสิทธิ์ของพวกเขาที่ไม่เกี่ยวอะไรกับคุณเลยแต่ว่าความรับผิดชอบของคุณที่มีต่อตัวเอง 100% ก็คือใช้ชีวิตอย่างเต็มที่และเป็นตัวของตัวเองนะครับ เมื่อชีวิตดำเนินไปนานขึ้นเมื่อคุณอายุมากขึ้นคุณจะไม่ย้อนกลับมาเสียใจในสิ่งที่คนอื่นคิดคุณจะเสียใจกับโอกาสที่คุณไม่คว้าเอาไว้หรือว่าไม่กล้าที่จะลงมือทำเพราะว่าคุณกลัวในสิ่งที่คนอื่นจะพูดหรือว่าคิดกับคุณ ดังนั้นปล่อยวางความคิดของคนอื่นไปให้พวกเขาคิดไปใครอยากจะคิดหรือพูดอะไรก็ให้พวกเขาทำไปแต่ว่าคุณต้องเป็นตัวของตัวเองนะครับ บทสรุปก็คือนิสัยแย่ๆดูเหมือนที่จะไม่เป็นอันตรายในตอนแรกแต่ว่ามันทำแล้วสบายใจเพราะว่ามันทำได้ง่ายมากแต่มันก็เหมือนกับปลวกพวกมันจะกัดกินรากฐานของชีวิตที่คุณพยายามสร้างขึ้นอย่างช้าๆยิ่งคุณจับหรือว่าฆ่าพวกมันได้เร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้นเพราะว่าเวลาจะไม่ไหลย้อนกลับเวลาจะไม่มีวันยอมให้อภัยกับศักยภาพของคุณที่คุณปล่อยให้เสียไปโดยเปล่าประโยชน์ได้นะครับ เลิก7ข้อนี้เสียตอนนี้เลยเดี๋ยวนี้ตัวคุณในอนาคตกำลังรอดูและขอบคุณคุณอยู่นะครับ นั่นคือเนื้อหาทั้งหมดนะครับลองนำไปปรับใช้เพื่อพัฒนาตัวเองให้เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณมากขึ้นในทุกๆวันนะครับและก่อนจบ EP นี้สำหรับคุณผู้ฟังที่ชื่นชอบการพัฒนาตัวเองด้วยการอ่านหนังสือซึ่งเป็นการฝึกการทำงานของสมองที่ยอดเยี่ยมอีกวิธีหนึ่งอีกด้วยก็จะขอฝากหนังสือเล่มหนึ่งนะครับซึ่งเป็นผลงานแปลของผมสุระนวลประดิษฐ์ผู้จัดทำช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดช่องนี้ที่คุณกำลังฟังอยู่นะครับ เมื่อประมาณสัก10กว่าปีก่อนนะครับผมเคยอ่านหนังสืออยู่เล่มหนึ่งเป็นหนังสือเล่มเล็กๆบางๆที่มีอยู่ไม่ถึง100หน้านะครับแต่ว่าพออ่านไปได้ไม่กี่หน้าผมก็รู้ในตอนนั้นเลยว่านี่ไม่ใช่หนังสือธรรมดาพลังที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้จะตรงกันข้ามกับขนาดของมันอย่างสิ้นเชิง มันคือคู่มือการควบคุมชีวิตด้วยพลังความคิดของตัวเราเองหนังสือเล่มนั้นชื่อ As a Man Thinketh เขียนโดยเจมส์ อัลเลนผู้ที่เชื่อว่าความคิดคือจุดเริ่มต้นของทุกโชคชะตาของคนเรานะครับหนังสือเล่มนี้จะตีพิมพ์ครั้งแรกในปีคริสตศักราช 1902 หรือว่า 120 ปีมาแล้วนะครับแต่ว่าเนื้อหาเป็นอมตะใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยอย่างน่าอัศจรรย์ หนังสือเล่มนี้ผ่านการแปลเป็นภาษาต่างๆมามากมายหลายสิบภาษามียอดจำหน่ายรวมกันทั่วโลกเฉพาะฉบับพิมพ์เล่มกระดาษมากกว่า 40 ล้านเล่มด้วยกันนะครับและตอนนี้ผมก็ได้ถ่ายทอดหนังสือเล่มนี้มาเป็นภาษาไทยในชื่อมนุษย์สั่งการจักรวาลทำตาม เดิมทีผมตั้งใจที่จะแปลหนังสือเล่มเล็กๆนี้เอาไว้เป็นของสมนาคุณแถมให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆผู้ติดตามช่องที่ได้สมัครเป็นสมาชิกอ่านบทความสคริปต์ Ebook เป็นรายปีนะครับเพื่อที่จะให้ได้อ่านหนังสือที่ผมคิดว่าอ่านง่ายที่สุดและดีที่สุดเล่มหนึ่งเท่าที่เคยได้อ่านมาแต่ว่าบางท่านก็ยังไม่ต้องการที่จะสมัครเป็นสมาชิกรายปีอยากได้แต่แค่หนังสือเท่านั้นก็เลยมาเปิดให้เป็นเจ้าของได้ในช่องทางต่างๆกันครับ As a Man Thinketh คือหนังสือที่เปลี่ยนชีวิตผู้คนนับล้านทั่วโลก ความคิดคือเมล็ดพันธุ์ชีวิตคือผลลัพธ์ หนังสือเล่มนี้จะบอกคุณว่าชีวิตที่คุณมีอยู่ในตอนนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นผลโดยตรงจากความคิดที่อยู่ในหัวของคุณ ทุกความสำเร็จทุกความล้มเหลวเริ่มต้นจากสิ่งที่คุณเชื่อและคิดซ้ำๆกันทุกวัน ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตเริ่มต้นได้เลยที่ความคิดของคุณ หนังสือเล่มนี้ไม่ใช่แค่ให้คุณอ่านแต่ว่ามันจะปลุกให้คุณตื่น มนุษย์สั่งการจักรวาลทำตามเล่มนี้สำหรับคนที่ไม่ยอมปล่อยให้ชีวิตอยู่ภายใต้โชคชะตากำหนดแต่เลือกที่จะกำหนดชะตาด้วยมือของตัวเองนะครับ ผมจะขอนำเอาบางข้อความจากหนังสือมาอ่านให้ฟังเป็นตัวอย่างสั้นๆนะครับ จากหน้า 10 มนุษย์เป็นคนที่มีอำนาจควบคุมเสมอ แม้จะอยู่ในฐานะหรือว่าในสภาพที่อ่อนแอที่สุด และดูเหมือนต่ำต้อยน้อยค่ามากที่สุดก็ตาม แต่ข่าวร้ายก็คือมนุษย์ส่วนใหญ่ไม่รู้ตัวว่าพวกเขามีอำนาจในการควบคุมมากกว่าที่เขาคิด เขาเป็นเหมือนผู้ปกครองที่โง่เขลาผู้ไม่รู้ถึงพลังอำนาจของตัวเอง แล้วไปจัดการกับคนใต้ปกครองของเขาในวิธีที่ผิดด้วยความไม่รู้นี้ แต่เมื่อใดก็ตามที่เขาเริ่มฉุกคิดถึงอำนาจและพลังของเขาที่เขามีอยู่ แล้วคิดอย่างรอบคอบถึงวิธีการที่เขาจะเอามันมาใช้ควบคุมความคิดของตัวเอง ชีวิตของเขาก็จะเริ่มมีทิศทางที่ถูกต้อง เขาจะกลายเป็นผู้นำที่เก่งกาจใช้พลังที่มีอยู่อย่างชาญฉลาด และกำหนดความคิดของเขาไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างน่าอัศจรรย์ และอีกตอนหนึ่งนะครับจากหน้าที่ 18 ผู้คนจะไม่ได้รับสิ่งที่พวกเขาอยากได้แค่เพียงบอกว่าพวกเขาต้องการสิ่งนั้น และแค่เพียงอธิษฐานขอมันอย่างผิวเผิน แต่พวกเขาได้รับสิ่งที่ตัวเขาเป็นสิ่งนั้นจากระดับจิตวิญญาณ และพวกเขาเชื่ออย่างสุดหัวใจว่าตัวเองสมควรจะได้รับอย่างแท้จริง คนที่มีจิตวิญญาณแห่งความร่ำรวยจะร่ำรวย คนที่มีจิตวิญญาณเป็นยาจกจะเป็นยาจก แม้ทั้งสองคนจะต้องการความร่ำรวยเหมือนกัน และจากหน้าที่ 28 เมื่อคุณตัดสินใจที่จะควบคุมชีวิตของคุณด้วยความมั่นใจ แม้แต่สถานการณ์ที่ยากและท้าทายที่สุด ก็จะเปลี่ยนมาสอดคล้องกับความปรารถนาของคุณในที่สุด เมื่อจิตวิญญาณที่แน่วแน่ได้ยืนหยัดและสั่งการ แม้แต่เทพเจ้าก็พร้อมที่จะทำตาม หนังสือเล่มนี้ราคา 129 บาทนะครับ รวมค่าส่งทั่วประเทศ และก็ทุกเล่มจะแถมฟรีฉบับ e-book ให้ด้วยนะครับ สามารถสั่งซื้อหนังสือเล่มนี้ได้ 2 วิธีนะครับ ถ้าจะสั่งทาง Line Official ก็สามารถที่จะสแกนหรือว่าแอดไลน์ได้ที่ @unlimitedmindset ที่เห็นอยู่นี้นะครับ แล้วก็สอบถามได้เลยนะครับ หรือว่าท่านใดสะดวกที่จะซื้อทาง Shopee ผมก็จะใส่ลิงก์เอาไว้ในคำอธิบายคลิปด้านล่างนะครับ สามารถที่จะคลิกเข้าไปซื้อได้ทันทีนะครับ ส่วนท่านใดที่อยากจะรู้รายละเอียดเพิ่มเติม ผมก็จะใส่ลิงก์อธิบายรายละเอียดหนังสือเอาไว้ในคำอธิบายคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ